วันนี้พาชาบูไปหาหมอกันค่ะ
วันนี้กี่วันแล้ว
อ๋อสิบเจ็ดวันแล้วลูกครบกำหนดตรวจชาบูวันนี้แหละ
จ้า
เดี๋ยวรอคุณหมอเรียกนะ
ทุกคนมาดูชาบูกันค่ะว่าชาบูเป็นอะไรไหมเอาชาบูไปหาหมอกันเลยทุกคน
นี่
ต้องตรวจเสือด้วยไหมคะเนี่ย
<laughs> ฉีดยาผิดคนหรือเปล่าเนี่ยอืม
คนนี้ขนร่วงไหมคะ
อืมคนร่วงไหมลูกร่วงไหม
ไหนขนร่วงไหมหางฟูนะไม่ร่วงเนาะ
ไม่ร่วง
แต่ทำไมรองเท้าเป็นทุเรียนอะลูก
อ๋อวันนี้แต่งชุดมาเซอร์ไพรส์คุณหมอเขาบอก
มาดูกันว่าคุณหมอจับชาบูได้ไหม คุณหมอจับชาบูได้แล้วเย้ ทุกคนหน้าของชาบูเหมือนแมวมาก และตลกมากเลย
อันนี้เราจะเก็บตัวอย่างผิวหนังนะ แล้วก็ขนดูว่ายังมีเชื้อราอยู่ไหมนะคะ ก็เดี๋ยวเราเก็บตรงคอด้วยแต่ตรงคอเนี่ย เขาจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ เราก็จะใช้ cotton bud
นั่นไงนั่นไง
คุณหมอจะตรวจชาบูอยู่ ว่ามันมีเชื้อราไหมทุกคน คนเมนมาหน่อย
ได้ยินไหมได้ยินอะไรไหมบอกพี่หมอหน่อย
พอจะมา
หัวใจเหรอคะลูก
หัว
เสือฟัง ฟังเสียงลิงกันนะ
ค่ะ ฟันแหลมแต่ฟันสวยนะ ไม่มีหินปูนนะคะ ไม่ผุเลย
กัดได้
มันกัดได้กัดคุณพ่อใหญ่เลยลูก
อ่า
มีน้ำมูกไหม ไม่มีเก่งมากค่ะตาแบบนี้โกรธนะเนี่ยโกรธหมออยู่
ตาโกรธตาโกรธ
ตาโกรธหมออยู่นะเนี่ยลูกขนเขามีร่วงตรงนี้ด้วยนะจำได้ไหม
ได้ตรงคอช่วงคอ
อืมแต่ว่าตรงนี้อ่ะจัดการยากคุมยาก
ต้องกินยา
เริ่มขึ้นแล้วนะคะคุณพ่ออืมแต่ว่าก็ยังบางอยู่นะตรงมุมมุมดูไม่ได้ต้องแอบดูหัวหน่อย
ครับ แต่ตรงหัว ช่วงหัว
นี่แล้วมันแบบนี้
อืมหัวขึ้นเยอะขึ้นเยอะเลยค่ะโกรธโกรธเห็นสะบัดหางไหมนี่แปลว่าโมโหนะ
คุณหมอจะได้ขนชาบูไปตรวจ ชาบูจะหาเชื้อราได้ยังนะ ทุกคนซูกัสจะตรวจเชื้อรากับคุณหมอด้วยข้างใน
อันนี้คืออึค่ะลูก น่าจะเป็นหนอนชีสที่น้องกินไป
ซูกัสตรวจไปเห็นเชื้อราชาบูแล้วค่ะ
เห็นอะไรบ้างลูกเห็น
โอเค
เห็นอะไรบ้าง
หนูเห็นหนูไม่เห็นเชื้อรา
คุณหมอใจดีมากเลยค่ะ ให้สติกเกอร์ซูกัสด้วย ซูกัสชอบมากค่ะทุกคน ขอบคุณนะคะคุณหมอ โตขึ้นมาซูกัสจะช่วยเหลือสัตว์ซูกัสจะเป็นสัตวแพทย์เหมือนคุณหมอให้ได้ค่ะ ชาบูหาเชื้อราแล้วนะคะ ไม่ต้องป้อนยาอะไรเลย กดติดตามหัวใจให้ซูกัสด้วยค่ะ บ๊ายบาย